โลละเก้าร้อยนะ
โลละเก้าร้อยเลยเหรอ
ปลานิล
เท่าแก่นี่เท่าแก่เท่าแก่
เท่าแก่สวัสดีครับ
เท่าแก่ มีกี่บ่อพี่
ที่เป็นบ่อนั้นนี่
สิบเอ็ดบ่อครับ เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเท่าแก่
ผมเลี้ยงมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีครับ
สี่สิบกว่าปีคือไหนหลักการเลี้ยงยังไงครับยังไงเท่าแก่
ก็คือน้ำของเราไหลจากที่สูงมาที่ต่ำ
ไหลจากที่สูงมาที่ต่ำ
ใช่ เพราะว่า
จากภูเขานู่นเหรอครับ
ไอ้น้ำเนี่ยมาจากเขาสันคราคีรี
โอ้เทือกเขาสันคราคีรี
อ่า ก็น้ำน้ำคลองเนี่ยใหญ่ใหญ่ใช้ได้
อืม
ก็เลย สามารถ บริหารได้ง่ายหน่อย
ครับแรกเริ่มเดิมทีมาก่อนมาเป็นปลานิลน้ำไหลมันเกิดแรงบันดาลใจหรือไอเดียมายังไงครับตรงนี้
ไอ้นี้ก็คือ ในเราตั้งเป็นสมาชิกกลุ่ม
อืม
ตอนนี้ ขายไปขายมาเราก็คือมีความคิดเรื่องว่าไปศึกษามาจาก งานที่อื่นเอ๊ะของเขาเปิดร้านอาหารได้เราก็มีไอเดียขึ้นมา
อ๋อ เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
อ่าก็เลยเราได้เปรียบที่ว่า
อ๋อ
ปลาของเราไม่เหมือนเขา
ไม่เหมือนยังไง
ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นโคลน
โอ
อ่า
้ นี่นี่ ของเราจุดเด่น
<laughs> ก็เลยเลยตอนนี้เป็นจุดสุดยอดทุกคนมาเบตงต้องมาชิมรสเนื้อปลา
อ๋อของเราเลย
ใช่
ชื่อร้านอาหารว่า
ปลานิลสายน้ำไหลครับ
สายน้ำไหล
ใช่ผมชื่อโกหงิ่ว
คือ ชื่อโกหงิ่ว
โกหงิ่วครับ
ครับก็คือเกษตรกรนี่เองแต่เปลี่ยนจากเกษตรกรมาเป็นเจ้าของร้านอาหารด้วย
ใช่ครับ ใช่
โอ้โหสุดยอด
สมัยก่อนก็คือเราเลี้ยงแบบ อาชีพเสริม
อ่าอาชีพเสริม
เราตัดยางด้วย
ตัดยางด้วยโอ้โห
เลี้ยงปลาด้วยโอ้โห
นู่นนู่นยางพาราอยู่บนภูเขาครับพี่น้องสุดยอดเลยโกหงิ่วนะโกหงิ่ว
<laughs>
นี่ครับ
ก็ตัดยางด้วยเลี้ยงไปด้วยนะ
อ่า
ก็เป็นอาชีพเสริมตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักแล้ว
โอ
ยังไม่ตัดละ
้ ยังไงนะว่าไงนะเมื่อกี้
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ตัดแล้วก็คือเลี้ยงเป็นอาชีพเป็นอาชีพหลักเลยเลี้ยงปลานี่
เป็นอาชีพหลักเลย
ใช่
แล้วดีไหมครับแทนที่จะไปขายคนอื่นเนี่ยเราขายลูกค้า
เราขายเองดีกว่า
ต่างต่างประเทศใช่ไหม
ได้คนในพื้นที่คนในมาเลเซียนี่มานี่ก็คือได้มากินของเรา
อย่างเมื่อกี้มาจากไหนครับ
ตัว มาเลเซีย
มาโอ้มาเลเซีย
ใช่เขาจะมากินตัวปลาไซส์ใหญ่สามโลสี่โลแปดเก้าโลเขาก็ยังกิน
เขา โอ
โลละเก้าร้อยนะ
้ โลละเก้าร้อยเลยเหรอ
ปลานิลโลเก้าโลเก้าร้อยแปดโลโลละแปดร้อยแต่ถ้าสี่โลอย่างเมื่อกี้ได้สี่โลก็คือโลละสี่ร้อย
โอ้ยิ่งกว่าปลา โอ้
ทำไซส์เขา
สี่สี่สิบหก
ใช่ทำหกคน
แล้วก็ไปปรุงเป็นเมนูอะไรครับ
ก็แล้วแต่เขาก็คือต้มยำทอดนึ่งทอดผัดเผ็ดทอดน้ำปลาแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
เท่าแก่ โอ้โหสุดยอดเลยแล้วมีเคล็ดลับยังไงเลี้ยงให้ตัวใหญ่
<laughs> ไอ้นี่ตัวใหญ่ก็คือเราใช้ อาหารด้วยแล้วก็ใช้เวลา
อ่า โอ
ก็คือช่วงโควิด
้
ปลาเราขายไม่ได้
ครับ
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆปลากินทุกวันไปทำให้เรามีปลาไซส์ใหญ่ก็ เมื่อสองเดือนที่แล้วเราเจอเจอปัญหา ที่ว่าเขาเทเทปูนข้างบนสวนดอกไม้ทางโน้นเขาเทปูนเสร็จแล้วเวลาเขาเทน้ำปูนลงลงคลองอ่ะเขาไม่บอกเรา
อ๋อ ครับ โอ้
ก็เลยทำให้ปลาของเราเสียหายไปสามหมื่นห้าพันตัวตอนนี้ปลาของเราไซส์ใหญ่จะหมดแล้วเหลือแต่ไซส์ไซส์กิโล
โอ้ครับผมก็
ไซส์กิโลกิโลกว่า
ทำให้เสียหายไป
ใช่
แล้วมีใครเลียนแบบแบบโกหงิ่วบ้าง
ก็เมื่อกี้ที่ คนที่ถอดเสื้อก็คือลูกทีม
อ๋อลูกทีม
ทีมงานด้วยแกเลี้ยงปลาอยู่ข้างบนนี้อีกสิบสี่บ่อ
โอ
อ่า
้
ของผมสิบเอ็ดบ่อของเขาสิบสี่บ่อเขามากกว่า
บนภูเขา ของเนี่ยเท่าไหร่นะกี่บ่อ
สิบเอ็ด
ของเขากี่บ่อ
สิบสี่
โอ้โหบวกกันแล้วมา
ที่ของผมที่ของผมผมให้เขาเช่า
อ๋อครับครับบวกกันแล้วมาเอาผลผลิตมาขายที่ร้านอาหาร
ใช่ ก็ของเขาก็ธรรมดาเขาก็ส่งในตัวเมืองตลาด
อ่าอ่า
ของผมนี่ก็คือเลี้ยงขึ้นโต๊ะอาหารอย่างเดียว
ครับครับครับ ประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
เคล็ดลับก็คือใช้ใช้สายน้ำไหล
ใช่น้ำใหญ่น้ำน้ำน้ำที่ว่าอุณหภูมิตอนเช้าสิบเจ็ดสิบแปดองศาอากาศร้อนที่สุดอยู่ที่ยี่สิบสี่องศา เลยทำให้ปลานี่ไม่มีกลิ่นคาว
อ๋อ โอ
ไอ้ปลาที่ว่ามีกลิ่นคาวนี่ก็คือว่า
้
มีอุณหภูมิยี่สิบแปดองศาขึ้นไปจะเกิดสาหร่ายตัวเขียวปลากินเข้าไปจะซับเข้าไปในเนื้อทำให้เหม็นขี้คน
โอ้โหนี่คือเคล็ดลับเลย
ใช่ครับ
แต่นี่น้ำจากภูเขาคือมันเย็นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับน้ำนี่เย็นมากตอนเช้าๆนี่สิบเจ็ดสิบแปด
แล้ว
อากาศร้อนสุดอยู่ที่ยี่สิบสี่องศา
แล้วโกหงิ่วรู้ยังไงตรงนี้ว่ามันเป็นเคล็ดลับแต่ก่อนนะดั้งเดิมเลยรู้จากไหน
ดั้งเดิมนี่เราก็ไม่ใช่รู้พอเรานานๆเข้าศึกษาไปเรื่อยๆก็รู้ว่า ปลานี่เลี้ยงอุณหภูมินี้อุณหภูมินี้ก็มีรสชาติไม่เหมือนกันของเรานี่ได้เปรียบที่ว่าน้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำใสไหลเย็น
อ่าใช่
<laughs> นี่ครับน้ำใสไหลเย็นนะขอบคุณมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้โหนี่ครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆ